สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Miss TamTam อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Miss TamTam ก็มีเครื่องประดับสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้วค่ะ โดยเครื่องประดับที่ Miss TamTam เลือกมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นต่างหูคู่นี้ค่ะ โดยต่างหูคู่นี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีดีไซน์แบบ minimal style ค่ะ ผสมผสานกันนะคะ ให้อารมณ์กลิ่นอายแบบน่าร็อกน่าร็อกค่ะทำไมต้องเป็นหน้าร็อกใช่ไหมคะ เพราะว่าสำหรับต่างหูคู่นี้มีการใช้เพชรทรงน่ารักน่ารักนะคะ เป็นทรงหยดน้ำแล้วก็ทรงไข่ค่ะ ผสมผสานกับเพชรนะคะที่มีความเท่ มีความร็อก มีความเก๋ๆนะคะ ของในส่วนของที่เป็น Emerald Cut ค่ะ เมื่อผสมผสานระหว่างความเท่และความน่ารักมาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยเป็นแบบน่าร็อกค่ะ นอกจากความเท่ความเก๋แล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการผสมผสานของไฟเพชรด้วยนะคะ ที่เป็นแบบ brilliant cut แล้วก็แบบ step cut ทำให้ต่างหูคู่นี้เนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ นอกจากในเรื่องของดีไซน์แล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของการใช้งานกันดีกว่าค่ะสำหรับสาวๆที่ชื่นชอบเครื่องประดับแบบเครื่องประดับเล็กๆ ใส่ได้ทุกวันนะคะ ต่างหูคู่นี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่ามีความเบาๆ แต่ว่ามีดีไซน์น่ารักน่ารักแฝงอยู่ค่ะ หรือสาวๆบางท่านนะคะที่เป็นคนชอบใส่อะไรจิ๋วๆ ไม่ชอบอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าฉันอยากจะมีอะไรสักอย่างอยู่ในลุคเท่ๆในวันนั้นนะคะ ต่างหูคู่นี้ก็ตอบโจทย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Miss TamTam ก็ต้องขอลาไปกับต่างหูน่ารักน่ารักคู่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันค่ะว่า Miss TamTam มีเครื่องประดับสวยๆแบบไหนมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ